เมนูต่อไปของเราวันนี้นะคะ จะเป็นเมนู Apple Punch ค่ะ ซึ่งส่วนผสมหลักของเราก็จะมีน้ำแอปเปิลค่ะ น้ำแอปเปิลนะคะ เป็นน้ำแอปเปิลแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เราใช้จำนวนทั้งหมด สาม ออนซ์ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ น้ำเชื่อมที่เราต้มเตรียมไว้นะคะ หนึ่ง ออนซ์ค่ะ น้ำมะนาวที่เราคั้นเตรียมไว้นะคะ หนึ่ง ออนซ์ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นน้ำเชื่อมกลิ่นแอปเปิลนะคะ ในเมืองไทยจะมีขายอยู่หลายยี่ห้อ ยี่ห้อที่อาจารย์เลือกใช้เป็นยี่ห้อลองบีชนะคะ ซึ่งจะให้สีที่ออกค่อนข้างเขียว บางยี่ห้อจะออกสีน้ำตาลก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แค่ให้หอมกลิ่นแอปเปิลค่ะ เราจะใช้ครึ่งออนซ์นะคะ เราจะไปเติมน้ำแข็งก้อนใหญ่กันค่ะ น้ำแข็งก้อนใหญ่นะคะ เติมเพื่อให้ส่วนผสมในกระบอกเชคเกอร์เย็นนะคะ ปิดกระบอกเชคเกอร์ค่ะ แล้วเราก็เขย่าค่ะ เขย่าพอกระบอกเชคเกอร์เย็นทั่วนะคะ เราก็จะไปเตรียมแก้วสำหรับเสิร์ฟกันค่ะ แก้วที่ใช้สำหรับเสิร์ฟ Apple Punch ของเรานะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยแอปเปิลแล้วก็เชอร์รี่แดงนะคะ ไปใส่น้ำแข็งกันค่ะ ตอนนี้เราพร้อมเสิร์ฟสำหรับ Apple Punch แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Apple Punch ของเราวันนี้จะได้น้ำ Apple ที่ดูมีสีเขียวสวยน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ